สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ 28 มกราคม 2565 ครับ 21:50 น.ใกล้ 4 ทุ่มครับช่องตองพรพรหมครับ มาพูดคุยกับพี่น้องอสม.ทั่วประเทศรอบ ดึกหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการจ่ายเงินค่าป่วยการอสม.ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับพี่น้องอสม.จะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ ย้ำจะมีคนได้ 2,000 แต่ก่อนจะได้ 2,000 ต้องเคลียร์ตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วจะได้นะครับไปฟังครับคนได้ 2,000 คือใครครับ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 ครับจะเป็นวันโอนเงินค่าป่วยการอสม.อสสของกทมด้วยนะครับเข้าบัญชีเงินฝากของอสม.อสส 15 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับ ใครที่ปกติคือไม่มีปัญหา ในการโอนครั้งที่แล้วนะครับ จะได้รับ 1,000 บาทครับเป็นค่าป่วยการของเดือนมกราคมนะครับ ค่าป่วยการของเดือนมกราคมนี่ 1,000 บาทจะโอนวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ใครที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยในเดือนที่แล้วก็คือโอนได้ โอนสำเร็จ นะ 15 กุมภาพันธ์ก็จะรับของเดือนมกราคมไป 1,000 จบครับ รายละเอียดการหักเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ 6 นะครับ วันที่ 7 ประมาณวันที่ 7 น่าจะรู้เรื่องการหักว่า หักอะไรบ้างเท่าไหร่ชกสสมนะครับ ส่วนคนที่จะได้ 2,000 คือคนที่มีปัญหาเดือนที่แล้วโอนไม่สำเร็จ คือคนที่ไม่ได้รับค่าป่วยการนั่นแหละ ท่านนั่นแหละ ใครท่านที่ฟังอยู่ขณะนี้แหละใครจนถึงวันที่ 28 มกราคมแล้วเงินค่าป่วยการ ที่เขาจะโอนวันที่ 14 มกราคมน่ะยังไม่เข้าบัญชีอยู่ แน่นอนไม่ต้องไปรอแล้วไม่เข้าแล้วเพราะอะไรครับเพราะโอนไม่สำเร็จแล้ว เนื่องจากวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องระบบการโอนขัดข้องก็มีคนได้ไปส่วนหนึ่งส่วนใหญ่อีกจะอาจจะมีหลายคน เหมือนกันที่ไม่ได้เพราะระบบมีปัญหาขัดข้อง ถ้ารอจนถึงวันที่ 28 มกราคม 65 ท่านไม่ได้แล้วนั่นก็คือโอนไม่สำเร็จแล้วนะ ถ้าโอนไม่สำเร็จแล้วท่านจะต้องไปทำให้ตัวเองได้ 2,000 ให้ได้ ก็คือไปแจ้งเจ้าหน้าที่หรือไปแจ้งคุณหมอของท่านนะครับคุณหมอที่เป็นพี่เลี้ยงพาท่านทำงานนั่นแหละถ้าท่านเป็นอสม.สังกัดโรงพยาบาลอำเภอใดก็ไปแจ้งคุณหมอของท่านที่พาท่านทำงานนั่นแหละเขาจะเป็นคนกดยืนยันผลงานกดส่งเบิกให้ท่าน ได้ตกเบิกของเดิมที่ไม่ได้เมื่อเดือนมกรา 1,000 และได้ของเดือนมกราคมที่จะได้วันที่ 15 กุมภาพันธ์อีก 1,000 ท่านก็จะได้ 2,000 นะครับ ส่วนใครที่เป็นอสม.สังกัดรพสตใดนะก็ไปบอกคุณหมอรพสตของท่านผอ.รพสตก็ได้ผู้รับผิดชอบงาน ด้านอสม.
ก็ไปบอกว่า ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยท่านไม่ได้เงินค่าบริการ นะครับเขาก็จะกดให้ท่าน2เดือนก็คือ กดผลงานของเดือนมกรา ให้ท่านได้เงินวันที่15กุมภานะครับแล้วก็กดตกเบิกย้อนหลังของเดือนธันวาให้ด้วยท่านก็จะได้ 2,000 ในวันที่15กุมภานะครับ ส่วนใครเป็นอสสของกทม ก็ไปบอก คุณหมอสำนักอนามัยกรุงเทพของท่านให้ดำเนินการกดตกเบิกย้อนหลังให้ใหม่ท่านก็จะได้ของค่าบริการของ2เดือนก็คือของเดือนธันวาด้วยที่ยังไม่ได้แล้วก็ของเดือนมกราด้วยท่านก็จะได้ 2,000 นะครับแต่ถ้าท่านเงินไม่เข้าเมื่อวันที่14มกราจนถึงป่านนี้ยังไม่เข้าและไม่ได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ ได้ตรวจเช็คว่าโอนสำเร็จไหมมีกี่รายไม่สำเร็จนะครับโอนไม่สำเร็จเพราะนั้นท่านต้องรักษาผลประโยชน์ของท่านไปแจ้งคุณหมอของท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นอสสของกทมก็อย่าลืมไปแจ้ง ท่านเป็นอสมของโรงพยาบาลอำเภอก็ไปแจ้ง นะครับท่านเป็นอสมของรพสตใดก็ไปแจ้งนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่เขา โดยด่วนนะครับแจ้งก่อนสิ้นเดือนนะ เพราะว่าเขาจะมีเวลากดในช่วงวันที่1นะไม่เกินวันที่1ที่2แถวนี้หลังจากนั้นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็จะกด ยืนยันผลงานต่อไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะกดยืนยันผลงานต่อไปจนถึงวันที่5ที่6ที่7สบสก็จะกด แล้ว ส่งข้อมูลไปยังกรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางก็จะทำระบบต่อแล้วก็โอนวันที่15กุมภานะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้เมื่อเดือนมกราก็จะไปได้วันที่15มกรา ก็จะไปได้วันที่15กุมภาพันธ์2,000ได้2เดือนนะครับ ส่วนใครที่ปกติอยู่ดีตามปกติเดือนที่แล้วได้เดือนนี้ก็ได้ 1,000 นะเป็นของเดือนมกรานะครับ ก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับ วันที่15กุมภาพันธ์เป็นวันค่าป่วยการของเดือนมกราคมออกสรุปครับใครปกติ รับ 1,000 ของเดือนมกรา ใครที่ไม่ได้รับของเดือน มกราเมื่อกี้เมื่อ14มกราเมื่อกี้นี่ให้ไปแจ้งคุณหมอของท่านให้เขากดตกเบิก เพื่อจะได้ 2,000 ในวันที่15กุมภาพันธ์65ครับ เอาละครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอสมพอสมควรแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ค่ำคืนวันนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับสวัสดีครับ